ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ
สวัสดีค่ะ ชื่อพงษ์ดาสมพงษ์ตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองยโสธรนะคะ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนเทศบาลเมืองสุรินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่ทำงานผ่านมาทั้งหมดนี้ก็เกือบ สามสิบสี่ ปี มีความภูมิใจในการทำงานก็คือมาอยู่ในตำแหน่งนี้ย้ายมาจากเจ้าหน้าที่วิเคราะห์มาเป็นนักพัฒนาชุมชน เริ่มต้นที่เทศบาลเมืองยโสธรมาอยู่ในตำแหน่งนี้ทำงานมาจนถึงวันนี้มีความภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสที่อยู่ในชุมชนให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ภูมิใจในการที่ทำงานร่วมกับพี่น้องในชุมชนอย่างกรรมการชุมชน อสม นะคะ ซึ่งท่านเหล่านี้มีส่วนผลักดันในการทำงานของกองสวัสดิการสังคม ช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสผู้พิการในการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้พวกเขานะคะ คติประจำใจในการทำงานในชีวิตนะคะ ก็คือจะทำงานอะไรจะต้องมีการวางแผนก่อนนะคะ เพื่อที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย เพื่อที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายให้ลุล่วงไปได้อย่างดีนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากน้องๆนะคะ ในการทำงานรับราชการน้ำใจกับการทำงานจะต้องมาร่วมกัน จะต้องอยู่คู่กัน หากเราไม่มีน้ำใจให้ลูกน้องให้เพื่อนร่วมงานหรือเราก็ยากที่จะได้น้ำใจจากพวกเขาเหล่านั้น เพราะฉะนั้นในการทำงานทุกวันนี้น้ำใจกับการทำงานต้องควบคู่กันนะคะ ส่วนอายุราชการในปัจจุบันนี้ สามสาม อันนี้เจ็ดก็ประมาณ สามสิบสี่ ปีนะคะ ที่รับราชการก็คงจะสมควรแก่เวลาที่จะต้องไปนะคะ เพราะว่า อายุขนาดนี้ต้องไปแล้วไปอยู่กับลูกกับหลานสร้างชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งก็คงจะ ไม่มีอะไรมาก ฝากความคิดถึง ฝากผลงานอะไรที่เป็นสิ่งดีๆไว้กับ น้องๆ ไว้กับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอัญชลีทองดี ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลัง คติประจำใจในการใช้ชีวิตสูงส่งแต่อย่าลืมตัว ชนะแต่อย่าประมาท ฉลาดแต่อย่าอวดตน เข้มแข็งแต่ไม่อ่อนไหว เมื่อถูกซื้อใจอย่าขาดคุณธรรม สิ่งที่อยากฝากให้รุ่นหลังที่ยังทำงานอยู่ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ หัดเติมให้คนอื่น แล้วเขาจะกลับมาเติมให้คุณเอง เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลัง อายุราชการ สามสิบสอง ปี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยนันท์ป้องกัน บรรจุครั้งแรกในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียน เทศบาลวัดกำแพง อุดมวิทยากร เทศบาลเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ความภาคภูมิใจในการทำงานนะครับ ดีใจที่ได้เป็นคุณครู เพราะคุณครูเป็นผู้ชี้แนะแนวทางให้กับเด็กๆ คติประจำใจในชีวิตงานสุจริตมีเกียรติทั้งนั้น สิ่งที่อยากจะฝากให้คนรุ่นหลังที่ยังทำงานอยู่ก็คือทำงานอย่างมีความสุขสนุกกับการทำงาน เกษียณราชการในตำแหน่งครูคศสามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสาวิตรีศรีวิเศษ เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดแก่นเหล็กรัตนกรัฐอนุสรณ์สังกัดเทศบาลเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี หลังจากนั้นได้โอนย้ายมาที่เทศบาลเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง สุขวิทยากรตั้งตรงจิตสิบห้า เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี ความภูมิใจสูงสุดก็คือได้ทำในสิ่งที่ตนรัก ได้รักในสิ่งที่ตนทำ และมีความสุขทุกเมื่อที่ได้ทำในสิ่งที่ตนรักอย่างทุ่มเท ในการดำเนินชีวิตได้ใช้คติธรรมประจำใจจากท่านพุทธทาสภิกขุ คืองานคือชีวิต ชีวิตคืองานบันดาลสุข สิ่งที่อยากจะฝากเพื่อนครูที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนี้ คนเรามีความสามารถมีความเก่งไม่เท่ากัน ไม่ว่าท่านจะจบจากสถาบันไหนมาก็ตาม เมื่อได้เข้ามาอยู่รวมกันที่หน่วยงานที่สถาบันเดียวกัน ทุกท่านจะต้องนำเอาความสามารถที่เป็นภาวะผู้นำในตนเองออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการปฏิบัติหน้าที่ สามสิ่งต่อไปนี้ที่ภาวะผู้นำควรมี หนึ่ง ความซื่อสัตย์ สอง ความเสียสละ และ สาม ความรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง ณ วันนี้ดิฉันได้เกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการได้ ยี่สิบแปด ปี ห้า เดือน ต้องขอขอบพระคุณคณะผู้บริหาร คณะครูผู้เกษียณอายุราชการรุ่นพี่ รวมทั้งคณะครูเพื่อนร่วมงานทุกท่าน ที่คอยช่วยเหลือและให้คำปรึกษามาโดยตลอด และขอชมเชย ความมานะ ความพยายาม ความอดทน ของตัวดิฉันเองที่ได้นำพาชีวิต การทำงานมาถึง วันเกษียณณวันนี้ ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาพรภูมิแสนนะคะ บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่โรงเรียนวัดปุระนาวาส เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครค่ะ บรรจุครั้งแรกในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ความภาคภูมิใจในการทำงานได้เกิดมาเป็นครู คือการที่ได้เห็นลูกศิษย์ตัวเองเนี่ยเป็นคนดี มีคุณภาพ แล้วก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองหรือกับคนอื่นนะคะ คติประจำใจที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็คือทำสำเร็จดีกว่าคิดสำเร็จนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากคนรุ่นหลังนะคะ ก็คืออยากฝากให้คนรุ่นหลังเนี่ยเชื่อมั่น มีความเชื่อมั่น มีความศรัทธาในวิชาชีพครู แล้วก็ทำทุกๆวันให้เต็มที่ให้เต็มความสามารถทำให้ดีที่สุด อยากให้มีความอดทนนะคะ แล้วก็อย่าย่อท้อนะคะ อย่าย่อท้อ แล้ววันหนึ่งความสำเร็จก็จะมาหานะคะ ดิฉันเกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูนะคะ วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายคำแพงจันทรมหา ปัจจุบันคือตำแหน่งครู ชำนาญการพิเศษ บรรจุครั้งแรก วันที่หนึ่งมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่โรงเรียนเทศบาลสองสามัคคีวัฒนา ปัจจุบันได้ย้ายมา ดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนเทศบาลสาม ช่วงที่อยู่โรงเรียนเทศบาลสองอยู่ประมาณ แปดปี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงได้ย้ายมาที่โรงเรียนเทศบาลสาม ห้าธันวาคม ความภาคภูมิใจในการทำงานของผม ผมมีความภาคภูมิใจมากที่ได้ทำงานในตำแหน่งครูและเป็นเกียรติอย่างยิ่งของครอบครัว สิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับในการทำงานก็คือเราเป็นครูเป็นเรือจ้างลำหนึ่งที่นำพาลูกๆของเราไปสู่ฝั่งฝันได้สำเร็จเด็กส่วนใหญ่จะไม่จำคุณครูเพราะว่าเด็ก ออกไปแล้วระดับอนุบาลเด็กจะจำคุณครูไม่ค่อยได้ จะได้รู้จากผู้ปกครองพอมาเจอคุณครูก็จะบอกว่าลูกมีตำแหน่งหน้าที่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งอันนั้นเราถึงได้รู้จากผู้ปกครองก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ผมไปศึกษาที่ปริญญาตรีท่านอาจารย์ที่ปรึกษาก็คือท่านอาจารย์อุทัยวันแน่นหนานะครับอาจารย์ที่ปรึกษาท่านบอกว่ากำแพง ไอ้หน้าอย่างเธอนี่มันน่าจะไปเรียนเอกเกษตรไม่น่าจะมาเรียนเอกอนุบาลเลยผมยังจำได้ทุกวันนี้อาจารย์ พูดแล้วก็เป็นแรงกระตุ้นและสิ่งที่ผมทำมาทุกวันจนผม ได้สอนระดับอนุบาลจน วัน ที่รับราชการจนถึงปัจจุบันนี้ครับอยากจะฝากอย่างหนึ่งก็คือให้น้องๆรุ่นน้องหรือว่าลูกๆที่อยู่ทำงานขอให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน อย่าเป็นคนขี้เกียจหนักเอาเบาสู้มีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจทำงานอย่าย่อท้อหนักบ้างเราก็ทนเอานะคนเรามันไม่มีอะไรที่ดีตลอดไปผมจะถืออย่างเดียวว่าการทำงานอย่าหลีกเลี่ยงอย่าขี้เกียจทำไปพอเสร็จๆนะครับอนาคตข้างหน้าไม่มีใครมองเห็นนะครับมีแต่ผู้ที่เขาจ้างเราหรือผู้บริหารเท่านั้นที่มองเห็นเราว่าเราทำงานยังไงนะครับเกษียณราชการในตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษอายุราชการสามสิบเอ็ดปีกับสี่เดือนครับผมสวัสดีครับ
ด้วยสัจจะ ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้